สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน สัปดาห์นี้ก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 10 ของการจัดการเรียนการสอนที่บ้านโดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม ในสัปดาห์นี้เนื้อหาใหม่ค่ะ นั่นคือตัวเลข 5 จำนวน 5 ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆ และผู้ปกครองแน่นอนค่ะครูกิ๊กมั่นใจ และครูกิ๊กได้จัดส่งสื่อเพิ่มเติมไปให้คือบัตรตัวเลข 5 ค่ะ เพราะสื่อพื้นฐานเรายังคงใช้สื่อที่เหมือนกับในจำนวน 4 ตัวเลข 4 ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อไม่เป็นการรอช้าเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าสื่อในสัปดาห์นี้ครูกิ๊กได้จัดส่งอะไรไปบ้าง และใช้อย่างไรบ้างค่ะ ในการสอนในสัปดาห์นี้
สื่อการสอนในสัปดาห์นี้ได้แก่ กล่องไม้ขีดจับคู่ตัวเลข 5 เติมตาให้ฉันหน่อยจำนวน 5 และรถไฟเรียงตัวเลข 1-5 ค่ะ กล่องไม้ขีดจับคู่ตัวเลข 5 ประกอบด้วย กล่องไม้ขีดซึ่งบนกล่องด้านนอกจะมีสติกเกอร์ตัวเลข 5 ติดไว้ และด้านในของกล่องจะมีตัวเลข 5 ติดไว้เช่นกันจำนวน 8 คู่ค่ะ สื่อการสอนชิ้นนี้มีชื่อว่ากล่องไม้ขีดจับคู่ตัวเลข 5 ครูกิ๊กส่งไปให้จำนวน 8 คู่ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าใช้สอนเด็กอย่างไร ขั้นแรก เวลาเตรียมสื่อขอให้ผู้ปกครองดันถาดด้านในออกทั้งหมด แล้วแยกไว้ต่างหากแบบนี้ค่ะ ขณะสอนขอให้ผู้ปกครองนำกองนี้ออก แล้วค่อยให้เด็กหยิบมาทีละชิ้นค่ะ ให้เด็กหยิบมาทีละชิ้น แล้วพูดออกเสียงด้วยค่ะว่า 5 หยิบถาดด้านในก็ให้พูดออกเสียงก่อนค่ะ 5 แล้วเมื่อจับคู่กันก็อ่านอีกครั้ง 5 ทำแบบนี้จนครบทั้ง 8 คู่ค่ะ สื่อการสอนในชิ้นต่อไปได้แก่เติมตาให้ฉันหน่อยจำนวน 5 ประกอบด้วย 1. ตัวสัตว์ประหลาดสีต่างๆจำนวน 8 ตัว 2. ไม้หนีบที่ติดลูกตาดุกดิกไว้จำนวนมากกว่าตัวสัตว์ประหลาดคือ 25 ตัวค่ะ เติมตาให้ฉันหน่อยจำนวน 5 ในชุดนี้ครูกิ๊กไม่ได้ส่งสัตว์ประหลาดไปให้เพิ่มใหม่ แต่ขอให้ผู้ปกครองนำสัตว์ประหลาดในการสอนจำนวน 4 มาใช้ในครั้งนี้ ครูเพิ่มบัตรตัวเลข 5 ไปให้ ส่วนไม้หนีบครูส่งไปให้จำนวนมากกว่าที่ต้องสอนเด็กเรียบร้อยค่ะ วิธีการสอนเติมตาให้ฉันหน่อยจำนวน 5 ให้เด็กหยิบสัตว์ประหลาดออกมา1ตัว แล้วให้เด็กหยิบบัตรตัวเลข 5 อ่านก่อนแล้วค่อยติดนะคะ ติดให้ครบทุกตัวค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กหยิบทำงานทีละ1ตัว หยิบไม้หนีบพร้อมนับค่ะ 1 2 3 4 5 เมื่อนับเสร็จแล้วหนีบค่ะ พร้อมนับไปด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 สื่อการสอนในชิ้นต่อไปได้แก่รถไฟเรียงตัวเลข 1-5 ประกอบด้วย 1. บัตรตัวเลข 1-5 จำนวน 3 ชุด 2. แผ่นภาพเรียงตัวเลข 1-5 ที่ไม่มีตัวเลขจำนวน 1 แถวค่ะ ผู้ปกครองนำบัตรตัวเลข 1-5 ชุดที่ 1 ติดเรียงลงในช่องว่าง หลังจากนั้นจับมือเด็กชี้และออกเสียงอ่านนับ 1 2 3 4 5 จำนวน 1-2 รอบ และผู้ปกครองดึงบัตรตัวเลขออกจากช่องทั้ง 5 แล้วนำบัตรตัวเลขในชุดที่ 2 และ 3 เข้ามาร่วมสอนด้วย ให้เด็กติดทีละช่องตามนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ผู้ปกครองนำบัตรตัวเลข 1 กับตัวเลขอื่น เช่น 1 กับ 3 ให้เด็กดู แล้วผู้ปกครองออกคำสั่ง 1 ให้เวลาเด็กเลือกหยิบเลข 1 ในกรณีที่เด็กหยิบถูก ให้เด็กนำไปติดในช่องที่ 1 ด้านซ้ายของแถวในรถไฟ และกล่าวชมทันที ในกรณีที่เด็กหยิบผิด ให้ผู้ปกครองจับมือเด็กวางบัตรตัวเลขลงที่เดิม แล้วออกเสียงคำสั่งซ้ำอีกครั้งคือ 1 ให้เวลาเด็กเลือกหยิบเลข 1 ให้เด็กนำไปติดในช่องที่ 1 ด้านซ้ายของแถวในรถไฟ และกล่าวชมทันที ทำตามขั้นตอนนี้ในตัวเลขข้อที่ 2-5 ค่ะ ซึ่งโจทย์ทั้ง 5 ข้อครูกิ๊กขอยกตัวอย่างให้ดูเป็นแนวทาง แต่ผู้ปกครองสามารถนำไปปรับเปลี่ยนได้ตามความสะดวกค่ะ ครูกิ๊กขอยกตัวอย่างโจทย์ทั้ง 5 ข้อสำหรับให้เด็กเลือกตอบมีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ตัวเลข 1 กับ 3 ข้อที่ 2 ตัวเลข 2 กับ 4 ข้อที่ 3 ตัวเลข 3 กับ 5 ข้อที่ 4 ตัวเลข 4 กับ 1 และข้อที่ 5 ตัวเลข 5 กับ 2 ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สื่อที่ต่อยอดมาเข้าสู่ตัวเลข 5 แล้วนะคะ เด็กจะต้องเผชิญกับความยากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือต้องนับให้ได้จำนวน 5 แต่ถ้าเราฝึกเด็กทุกวันครูกิ๊กมั่นใจแน่นอนค่ะ ว่าเด็กๆแต่ละบ้านทำได้ รวมทั้งผู้ปกครองก็ทำได้ที่จะนำสื่อที่กิ๊กส่งให้ไปสอนเด็กๆ ได้ประสบความสำเร็จ และอย่าลืมเคล็ดลับที่ครูกิ๊กฝากไว้ให้นะคะ 4 ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ